ผู้ดีผู้งามเห็นย่ามใดกับผู้ดีคือเก่านั่นล่ะลูก
นั่นเห็นบอนั่นโอ้ย
ว่าจะสุดใจแล้วลูกหลาเป็นจะไหนไปค้าไปขายทางไกลน่ะหมานบ่ลูก
หมานอยู่ครับแม่
หมานอยู่บ่
อาย
สุดใจนี่หอบเงินมามักหลายเลยครับ
มานั่นสิลูกอ่ะ ถอยไปเท่า
โอ้โอ้โอ้ยเห็นเงินหลายจนแขนเสียตก
ลูกหลา
พอพอ
ถามข่าวบางแล้วว่าหมานอยู่พะนะลูกไปถามมึงดูคำเหมือนมานะโมบอ
ไอสุดใจ มาแต่หึงไอสุดใจผู้ไปเที่ยว คือสิรวยหลับหล่นให้นาคืนบ้านเท่ มาคือบ่ซื้อขนมมาฝากแม่ผู้ไปเที่ยวมาใหม่แม่
ก็ว่าจะซื้อมาฝากนวลพิมพ์อยู่นั่นล่ะซื้อมาแล้วนะย่านนวลพิมพ์ว่ากินได้นั่นนะ
ไอ้สุดใจ ขั้นเราเลี้ยงขนมหมาขาบมาหมูฉันกะญาติกินค่ะ
สมพอมึงจอยขึ้นจอยขึ้นแล้วเนาะ
เปียก
ไว ไม่หยัง
นวลพิมพ์เหลือหาผู้ใดอ่ะ
ไอ้ข้าเหมือนบ่มาโนกติจะไอสุดใจ
อ๋อ เขาเหมือนนะ
จ้า
อย่าไปถามหามันเถอะ
เป็นยัง
เมียนบ่อยมา
อ๋อ เนี่ยใส่เดี๋ยวเนี่ย
ไอ้ว่าเสียเบาๆมันหลุดปากไปแล้วแกไอ้เบาหลุดโน
ว่ามารถไอ้สุดใจ
แม่เห็นนี่ไปค่ะเอาเงินมาเป็นของฝาก หมักข้ามันน่ะผัดไปอักเตเอาสู้บนหัวเวียกงานยามสวนกับเตาบานย่านพอบ่ยินดีเงินบ่มีพอแปะมันเลยสั่งแต่ความหาเจ้านั่นละ
ไอ้เขาเหมือนแล้วสั่งความมาว่าจะได้ไอ้สุดใจ
สั่งมาว่าไอ้เอ้ยบอกสาวนวลพี่มันแน่เด้อขันมีผู้มามักมานท่านายนะก็ให้เพิ่นเอารถเถอะคนท่าผมนะก็เป็นสาวแก่ตายที่เพิ่นนั่นล่ะป้า
พนา พนา
ไอ้ก็เหมือนแล้วว่าแท็กซี่เลยเด็ดสุดใจ
สำนวนนำนะมันจะมาให้นวลพิมพ์อีกเด้
ว่าจะไหนอีก
สำนวนพิมพ์สิ่งให้ผมมาเป็นลูกเป็นเมียคือจะเอาไปได้ดอกผมก็ล่อล่อล่อกิเลสนี่เจอนั่นล่ะป้านะ
พนา
ไอ้ก็เหมือนแล้วกาไปนุ่นพิมพ์ป่าดีเด็ดสุดใจ
ทุกคนเป็นพยานในนวลพิมพ์
ไอ้สุดใจ ไอ้อาบมาฝากความมาหาน้องน้ำกับน้องตาบบ่จ้า
นี่
โอ้ฝากความมากับพี่เลยบักอัพว่าพวกมึงอะสองคนตายไม่ตายก็สุกขึ้นเมนด้วยมันบอก
ฮ่า พะนะ
โอ้
นนพิมพ์มาคิดบ่ฝันเลยว่า ให้เข้ามาเสียดกับนนพิมพ์แบบนี้ เสียงแห่งที่นนพิมพ์หักแต่สื่อสัตย์กับไอ้คำเหมือนมาโดยตลอด
มันกล้าเว้าอยู่บ่
ใจเย็นๆก่อน
ให้สุดใจ เป็นความจริงหรือลวงหลอกผีเอ้ย อย่าไปบอกผู้อื่นให้หัวหนูเข้าน้ำเด้อ พี่ไม่ได้เสียหายคือความเป็นวาดอกไอ้
เพิ่นคือสิหูเบิดบ้านแล้วล่ะนวลพิมพ์ นวลพิมพ์สร้างตายทั้งตัวนะสิเอาไปบวกมาปิดมันคือสิบ่มีดอก ทางที่ดีนะ ไอ้ว่านวลพิมพ์ฝากแต่งงานซะเนาะ
เรื่องมันเป็นแบบนี้เสนนพิมพ์แต่งกับไผ่ลายสุดใจ
มันก็มีอยู่นั่นล่ะผู้สิแต่งนะ
โอ้ยเสียงแม่เฒ่าแม่
เขาให้ลูกคุยกัน
สุดใจลูก เรื่องนี้แม่ก็คิดอยู่คือกันล่ะลูก
อืม
บ่ว่าจ้าสิมีผู้ใดมาเหลี่ยวมาแลบเบิ่งลูกสาวของแม่สนดอกลูกหลาน
มันมีอยู่ผู้หนึ่งครับแม่
ฮะ
แต่ว่าผู้นี้นะมักน้ำพิมพ์มันแต่น้อยๆมาเลยครับแม่
โอ้ยสวรรค์เสียงแม่เฒ่า
แม่อยากเห็นปะครับ
จ้า
แม่เบิ้งนิ้วซี่ผมดีๆนะครับ นิ้วซี่ซี่ยืนอยู่ทั้งหมดแล้วครับแม่พูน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 อ่ะพูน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 อ่ะเห็นปะครับพูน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 ยิ้มรอหน้าบานๆหน้ากลมๆชุดสีแดงอะครับแม่
มา แม่มึงนี่
เหยียบตีนกู
อุ้ยหยับตีนผัวบัดนี้แม่เรียกกลมๆเป๋เล็บเสียบเลยบัดนี้
โอ้ยมาเป็นตาตายไว้เถอะเนาะ
เอา
มาวนมาเกี่ยวตะดักตะก้นกว่าเถอะละบ่ไปทางไหนดอกเจ้าเถอะนะ
โอ้ยกันเจอผมมีคนผมมีดาคนจะยุ่น้ำเจ้าเห็นหนังเหล่าไว้ เหยียบตีนกูด่ากูอีกแม่มึงแม่
แม่ฉันถามจากใจจริงเนี่ยแกที่เอาเองจะให้ลูกสาว
ถาม <laughs> ลูกสาว
ว่าให้ลูกสาวแม่เสียงนอกวีดวีดวีดอยู่โอ้ยเป็นตะสีเผาอ้อมน้ำบ่ทันเนาะ
เฒ่า ใจเย็นๆคอยสิว่าเอาลูกเขยเดี๋ยวนี้
นานนาน ข้าจะออกกับลูกเขยแล้วคอยยุ่งกับหมาตัวไหนเอา
โอ้ย จะมันซื้อเบื่อให้เนาะ
เข้าใจอย่างเลย
อืมบัดเนี้ยนั้นมาบ่ซื้อเบื่อแท้ คอยสิว่าให้ลูกสาวเฮานั่นแหม่
เออว่าลูกสาวก็ว่าว่าให้ลูกสาวได้แม่ล่ะอันนี้แง่เขาแง่เขาจ้อเขาจ้อเขาถ้าที่เขาเฮ็ดอีหยังเจ้าเด้
ผู้ให้
ไอ้สิมาเฮ็ดหยังอยู่นี่เดี๋ยวนี้ดีเลยก็เขาเฮ็ดให้
แม่โอ้ยออกหน้าออกตาไม่อยากไอ้บ้านไอ้เมี่ยงเจ้าไม่อยากคนว่าเจ้าติแม่
ว่าหยังตาบ
ว่าเจ้าหีเขี้ยวนี่แม่
บ่มันหีเขี้ยวตับหีมักมวน
สุดใจ ถ้าลูกว่าจังสะแล้วขึ้นไปบอกพ่อบอกแม่มาหมั่นมาแต่งนั้นพี่มันเหลวมันทัวเด้อลูก เรื่องนี้บ่ต้องห่วงแม่ว่าจังไดลูกก็ว่าจังสั่นล่ะลูกหลาน ก่อยเบาก่อยจากกันเด้อลูกเด้อ
สุดใจเอางี้มึงก็เมียนเมียเท่ามันแล้วซะเปียงเป็นตะข้างดีเสียงวีดวีดอยู่
แม่เพชร แม่ไปเฮ็ดข้าวว่าสู้กินเด้อลูกเด้อเอา
โอ้
คอยผ้าเขาคั่วหัวมา
ไอ้สุดใจ
ถ้าจะเข้าเหมือนมาเด้
ถ้าไหนสุดใจหักมักนวลพิมพ์อีหลีนะให้ไอ้ขึ้นมาบ้านไปบอกพ่อบอกแม่มาแต่งนวลพิมพ์ซะได้ไอเด้อ
อ้ายสิเฝ้าเมื่อบอกพ่อกับแม่ตอนนี้ล่ะแต่ว่าก่อนอ้ายสิเมื่อน่ะอ้ายขออยากจากอย่างหนึ่งจากสองอย่างได้บ่
ขออย่างไอ
ขอกอดกับหอมแก้มน้องพิมพ์
ว้ายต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 าย
ไอ้สุดใจ จะให้แม่กับพ่อมาขอสะก่อนจะมากอด
เออ
นี่อยากกอดตอนนี้ไหมกอดแม่มันยังไงกอดผู้สาวนี่ล่ะมันแน่นจริงๆเนาะเนาะ